สวัสดีตอนเย็นครับ ภาคค่ำครับพี่น้องวันนี้ จากที่ขุดครับลงมือขุดนะครับ ที่ว่ามีงานงอกเพิ่มออกมาครับ เราก็ลุยครับ ลุยต่อครับ เพิ่มงบประมาณอีกนะครับผม 50,000 ครับ ก็เลยจัดไปครับพี่น้อง ขยายสระให้กว้างขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเกาะนะครับเนี่ย ต้นตาลนี้เป็นเกาะครับ เกาะสวัสดหาดสวรรค์นะครับ เปิดขยายออกครับ ทำงานล่วงล่วงล่วงครับพี่น้องแคทเทอร์พิล่า 320 DGC ครับ
ตัวใหญ่จัง
ฮะ เนี่ย
มันมีผิดเด้
มันบ่มี
โอ้ย นี่เดี๋ยว
มันไม่มีพิษ
เฮ้ย มันมีพิษแต่โยนมาหยัง มันโดนกัดอยู่นี่บ่แห้งแล้วนี่
โอ้โดนปุ้งกีสารวัตร
แต่มดกัดกับพ่อแห้งแล้ว
แม่ไข่ตัวนี้ แม่ไข่เลยเนี่ยเอาไปต้มไข่เต็มท้องเลย
จริงบ่
ฮะ โอ้ไข่เต็มท้องเลย ฮะ มันกินได้อยู่บ่วะเตี้ย ว้ายมันก็สิบ่ได้อยู่บ่ ได้เบิดละ ฮะ แมนแถม <laughs>
โอ้แถมรุ่นนี้วันนี้โดนแล้วเด้อ
แถม
น้ำกันให้ไข่กว่าอันบักหาเมื่อนได้ยาท้อนดอก
<laughs>
ยังไข่ดอกแม่นาเขารับผิดชอบให้
ครับ ได้ยาทอ ให้เลยตัวนั้น ลงทอเรายังมาพ่อได้ให้ยาพร้อมเนาะโอ
ยาให้พ้ร้อม
โอ้โหฟ้ามืดมาเลยครับ เป็นไดคือมืดครับแถบฟ้าไหม อ๋อ ฟ้าก็มืดมาครับ สารวัตรก็กำลัง งานรถดำก็จบลงไปครับผมเหลือแต่งานแมคโครครับผมที่จะต้องโยนครับทีนี้ จ้วงโยนจ้วงโยนขึ้นครับ แว่นเสียพาแว่นเปียกแล้ว
เขาก็บอกรถไปขนเอาของเขาวะ
ฮะ
ฝนตกได้เลย
มันตรงนี้ก็แคบอยู่
บ่อ่อนเก้านี่ล่ะ กี่เลย
โอ้ฟ้าดำ ฟ้ามืดครับ บ่อพักน้ำครับบ่อพักน้ำ พรุ่งนี้งานสารวัตร เหลืออีก1 วันเต็มๆครับพรุ่งนี้ไม่รู้จะจบหรือไม่จบครับเนี่ยเหลือ มุมนี้ครับมา ถึงตรงนี้ครับ ปากสระ ปากสระอยู่ประมาณนี้ครับ ตรงนี้ถึงตรงนี้ครับ ที่เหลือโยนไปเลยครับดิน ใช้แบ็คโฮโยนอย่างเดียวครับ ฝนมาแล้วพี่น้องฝนมาแล้วบัดนี้ คุณพ่อแกเพิ่มงบมาครับ 50,000ครับผม ก็เลยจัดให้ครับ ตามคำขอครับ นะครับก็เลยขยายสระออกมาครับโอ้โหเยอะอยู่นะปึ๊บปึ๊บพี่นี่ครับ พี่น้องฮอดพี่ครับ ดินขึ้นฝั่งเดียวครับ งานขุดขนครับ ตรงนี้ดินแข็งครับตรงนี้ วางใส่หันเลย วางใส่คันมาเลย ฮะ คือบอกวางใส่ซื้อ แท็กมึงไหม ปากมันหอดเหนียวแมนบ่ เออปากมันอยู่นี่มันกับมานี่มันกับ มายืนพี่มันกับว่างมารถตัว แม่นว่าหัน มึงก็ว่างมานี่เลย ว่างมานี่ที่เหลือก็โยนเขาคุณเลย รถดำเบิดแล้วล่ะรถดำ มีใส่อีกอยู่ ใส่ไปหันอีกหน่อยบ่ ฮะ ใส่หันครับมุมนี้บ่ เอาอีกจักผู้ละ 3-4 เที่ยวดูลูกเป็ด ฮะ เก็บเสียผ้า เห็นไหมเก็บแม่เปียกเด้ ในที่สุดก็ทนไม่ไหวครับพี่น้อง ทนบาดแผลไม่ไหวแล้ว ทนพิษบาดแผลไม่ไหวครับ ตกเลย คนละ 3-4 เที่ยวสุดท้ายครับ เอาเฮ็ดจักหน่อยครับพี่น้อง จะค่ำแล้วแหละนะครับ เดี๋ยวรถหกล้อก็จะย้ายไปบางสะพุงครับ ตอนนี้ตกแรงครับ ไม่ไหวแล้วครับ ทำไม่ไหวแล้วครับ ทำต่อไม่ไหวครับ ต้องเอารถหกล้อออกมาแล้วครับ ถ้าไม่ออกมาก็จะออกไม่ได้นะครับ หนาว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  หนาวเลยพี่น้อง
เสื้อแขนยาวบ่ เสื้อแขนยาว
กินขนมเซ้ยเลขาผม คุณเลขา
หาเสีย
รถแบ็คโฮเดินนำทางให้แล้วครับ รถหกล้อจะมาได้ไหมครับ เอาออกมาแม่มือเจ้า
ยางหนีอยู่ทางทาง
มึนแล้ว โอ้ ตกแฮงเติบอยู่ดินี่
น้ำหอมเนี่ย
ตกแรงพอสมควรครับ โชคดีที่งานหกล้อของเราเสร็จพอดีครับ เหลือแต่งานแมคโครครับ หน้างานฝนตกเนาะเนาะ
ความสมบูรณ์ตกดีครับ เรื่องเลย อากาศ
ตกกับงานแมคโครขึ้นก่อนแล้ว ขึ้นคันก่อนแล้ว
หน้าน้ำไหลจากน้ำแล้วก็ ข้าวเดียวน้ำ
อยู่ออกทีละคันแนวนี่ <laughs> เอ้ย
มาแรงกว่าเดิมแล้วฝนน่ะ
แม่นอย่างหนักเลยครับ
แห้งกว่าเก่าเลยอ่ะ มาได้บ่เสียดอน ล้างรถพร้อมเลยเจ้า
ยกดั้มเลย
ดั้มแลน ยก ดั้มแลน มาได้แล้ว มาได้แล้ว มาได้แล้วไปเลย แล้วไปไม่รอเลย เป็นตะเป้ค่ะ
แม่น พ่อใหญ่เปียด <laughs> ป๊าด แฮงครับฝนนี่
น้ำขาวคักเลย ได้ไหม ได้ไหม ได้ครับ ดากมาครับ ออกมาพักก่อน มา ออกมา เช้าจั่งค่อยไปเฮ็ดต่อ ค่ำแล้วล่ะ